เด็นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับเกี่ยวกับการเลื่อนวันเลือกตั้งกำลังกลายเป็นที่เป็นโจทย์ที่รัฐบาลนะครับแล้วก็กกต.ต้องกลับมาพูดคุยกันถึงการเลื่อนวันเลือกตั้งว่าจะทำอย่างไรต่อไปนะครับช่วงนี้ผมจะพูดคุยกับตัวแทนของรัฐบาลคุณวราเทพรัตนากรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอยู่ในสายกับผมแล้วนะครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับท่าทีของรัฐบาลหลังจากนี้ต่อไปเป็นยังไงครับหลังจากที่มีคำแนะนำจากศาลรัฐธรรมนูญออกมาครับ
ก็คงต้องนำคำวินิจฉัยที่เป็นทางการนะครับ มาพิจารณาดูในแง่ของข้อกฎหมายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำวินิจฉัยนั้น ที่บอกว่าเป็นการวินิจฉัยโดยศาลรัฐธรรมนูญและผูกพันทุกองค์กรเนี่ยนะครับ
ครับ
คำว่าผูกพันเนี่ยหมายถึงเป็นการให้ดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใด หรือเป็นการให้ เป็นไปตามคำร้อง ซึ่งดูจากคำร้องแล้วเนี่ย มี ประเด็นว่าเป็นการขอให้ออกคำสั่งโดยศาลหรือว่าขอคำหารือของศาลหรือขอคำแนะนำศาล
ครับ
แต่ถ้าดูจากข่าวในวันนี้ที่ ที่ออกมา จาก คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าในคำวินิจฉัยอย่างเป็นทางการที่สมบูรณ์นั้นจะเหมือนกันหรือไม่ก็คือในทำนองพูดบอกว่าสามารถที่จะเลื่อนได้คำว่าสามารถที่จะเลื่อนการเลือกตั้ง
ครับ
หรือสามารถกำหนดวันเลือกตั้งใหม่ได้เนี่ยนะครับ ก็มีประเด็นปัญหาว่า จะต้องปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติ หรือขึ้นอยู่กับผู้ที่จะต้องไปดำเนินการหารือกันนะครับ
ครับ ครับ
ก็เลยเป็นที่มาว่าท่าทีของรัฐบาลขณะนี้ยังไม่มีท่าทีใดๆนะครับ จนกว่าจะได้มีการพิจารณาในคำวินิจฉัยโดยรอบคอบเสียก่อนนะครับก็คงจะโดยเร็วนะครับ
ครับ ครับครับก็ต้องดูรายละเอียดว่าเป็นคำ
พอดีวันนี้เป็นการ
ครับ
วินิจฉัยมาในช่วงเย็นนะครับการประชุมในส่วนของรัฐบาลก็เลยยังไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ
ครับ ครับต้องดูรายละเอียดอีกครั้งว่าเป็นคำสั่งหรือว่าคำแนะนำนะครับ
อาจจะพูดอย่างนั้นชัดเสียเลยก็อาจจะยังไม่ได้ทีเดียวผมพูดง่ายๆอย่างนี้นะครับว่าเนื่องจากว่าเป็นเรื่องที่จะต้องพิจารณาโดยรอบคอบนะครับคำวินิจฉัยนี้เป็นคำวินิจฉัยที่มีความสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับ
เป็นเรื่องที่จะต้องเกี่ยวพันกับหลายฝ่ายนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องการเลือกตั้งตามกฎหมาย
ครับ
ดังนั้นจึงจะต้องขอรอดูเนื้อหาสาระ ข้อมูลที่ปรากฏอยู่ในคำวินิจฉัยว่ารัฐบาลควรจะกำหนดแนวทางอย่างไรนะครับพร้อมกันนี้ก็คงดูท่าทีของกกต.เช่นเดียวกันครับ
ครับ หลังจากที่มีคำวินิจฉัยของศาลออกมาเนี่ยนะครับทางกกต.ได้นัดหมายที่จะมาพูดคุยหารือบ้างหรือยังครับเพราะว่าทางศาลเองก็บอกว่าให้ทางรัฐบาลกับกกต.ไปพูดคุยหารือกันนะครับ
ในในส่วนตัวผมยังไม่ทราบนะครับว่าท่าน กกตท่านหนึ่งท่านใดหรือว่ามีการประสานงานมายังท่านนายกรัฐมนตรีแล้วหรือไม่นะครับ
ครับ
แต่เท่าที่สดับตับฟังตามข่าวที่ปรากฏเมื่อช่วงเย็นนะครับดูเหมือนทาง ตัวแทนกกตท่านหนึ่งนะครับ พยายามที่จะบอกว่าจะนัดในวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับแต่ขณะนี้ยังยังไม่เห็น
ครับ
การหารือหรือว่าการนัดหารือมาเป็นทางการหรือว่าประสานกับผู้ใดนะครับ
ครับครับโดยส่วนตัวคุณวราเทพมองคำตัดสินของศาลว่าจะกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ของการเมืองไทยหรือเปล่าครับเพราะว่าถ้ามีการชุมนุมทางการเมืองแบบนี้แล้วในเมื่อศาลมีคำสั่งออกมาแบบนี้นะครับว่าเอ๊ะควรที่จะเลื่อนการเลือกตั้งได้ซึ่งปกติแล้วจะเลื่อนการเลือกตั้งได้ก็เฉพาะถ้ามีภัยพิบัติทางธรรมชาติเท่านั้นนะครับ
เรื่องนี้คงวิเคราะห์กันค่อนข้างหลากหลายนะครับในมุมมองของนักกฎหมายและก็ฝ่ายรัฐบาลที่ผ่านมาเราก็มองว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญได้กำหนดไว้ชัดเจนในมาตราหนึ่งร้อยแปดนะครับสำหรับเมื่อมียุบสภาแล้วเนี่ยการกำหนดวันเลือกตั้งก็ต้องกำหนดเป็นวันเดียว
ครับ
ทั้งประเทศนะครับแล้วก็ขณะนี้การกำหนดวันเลือกตั้งก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เหตุของการเลือกตั้งเนี่ยก็ไม่ได้เขียนไว้นะครับว่าสามารถที่จะเลื่อนได้ยกเว้นว่าการเลือกการเลือกตั้งในบางกรณีในบางเขตนะครับ
อืม
ในการเขียนให้เลื่อนการเลือกตั้งทั้งหมดหรือ คำร้องวันนี้บอกว่าจัดการเลือกตั้งใหม่คือกำหนดวันเลือกตั้งใหม่คือเริ่มนับหนึ่งใหม่มีการสมัครใหม่เนี่ย
ครับ
ไม่เคยปรากฏมาก่อน
ครับ กังวลไหมครับว่า
ข่าวที่ออกมาว่าไปเทียบเคียงกับปีสี่เก้าอันนั้นก็น่าจะแตกต่างกันนะครับเพราะว่าในปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเนี่ยมีการเลือกตั้งไปแล้วนะครับ
ครับ ครับ อืม
แล้วการเลือกตั้งก็ถูกศาลวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าเป็นการโมฆะจึงจัดการเลือกตั้งหรือกำหนดวันเลือกตั้งใหม่
ครับ
แต่กรณีนี้ยังไม่ได้มีการเลือกตั้ง ในวันที่สองไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งซึ่งผมคิดว่าคงจะต้องมาถกเถียงกันหรือว่ามาพิจารณาในแง่กฎหมายอย่างรอบคอบ
ครับ
ก็เป็นห่วงครับว่า หลักของ แนวทางที่กำหนดในรัฐธรรมนูญ ถ้าสามารถที่จะ ดำเนินการในลักษณะซึ่งไม่เป็นไปตามลายลักษณ์อักษรเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องในอนาคตที่จะเกิดเหตุการณ์กลับขึ้นมาใหม่อีกก็เป็นได้นะครับ
ครับ ครับ
แต่ทั้งนี้ก็ต้องหารือในเรื่องของข้อเท็จจริง ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับสังคมและประเทศชาติด้วยเหมือนกันนะครับว่า
ครับ ครับครับ
การเลื่อน หรือว่ากำหนดการเลือกตั้งใหม่เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นปัญหาขึ้นมาอีก พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าหากมีการกำหนดยกตัวอย่างสมมุติก็แล้วกันนะครับว่าเกิดไปมีมติว่าจะมีการกำหนดวันเลือกตั้งใหม่ขึ้นมาประเด็นปัญหาอีกมากมายที่ยังยังต้องขบคิดกันนะครับเรื่องการ
อืม ครับ
ที่จะมีความมั่นใจหรือหลักประกันว่า
อืม
ปัญหาที่ที่เกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันเรื่องการบอยคอตการขัดขวางการเลือกตั้ง
ครับ
การชุมนุมเรียกร้องอยู่ขณะนี้มันจะหมดไปหรือไม่
ครับ
นะครับถ้าถ้าเลื่อนออกไปแล้วทุกอย่างยังเหมือนเดิมนั่นก็แสดงว่าการเลื่อนการเลือกตั้งไม่ได้มีประโยชน์ใดๆนะครับแล้วที่สำคัญก็ต้อง
ครับครับเอาละครับ
ดูถึง ผลกระทบหรือว่าในแง่ของผู้ที่เกี่ยวข้องอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองที่สมัครรับเลือกตั้งไว้แล้วหรือผู้คนที่ตั้งใจจะไปเลือกตั้ง
ครับ ครับเอาละครับขอบพระคุณมากนะครับคุณวราเทพครับ
อย่างไร
ครับครับสวัสดีครับคุณวราเทพรัตนากรนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า